titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ เรามาฟังสปอยละครเวทีเรื่อง Dream Like a Dream พร้อมรีโพลของแฟนคลับของเซียวจ้านกันนะคะ ไม่กี่วันก่อนที่ผมได้เดินทางมาที่อู่ฮั่น ผมได้เข้าไปในห้องสมุด และอ่านสคริปต์ของ Dream Like a Dream ที่ซื้อทางออนไลน์ซึ่งอาจอยู่ในช่วงของการพิมพ์ เพียงหนึ่งชั่วโมงหลังจากขึ้นรถไฟความเร็วสูง และผมก็ได้อ่านนิตยสารของละครเวทีเรื่อง Dream Like a Dream จบลง ผมคิดว่าเนื้อเรื่องนี้ช่วยให้เข้าใจละครเวทีเรื่องความฝันราวกับความฝัน ได้ดีมากขึ้น หลังจากที่ผมเข้าใจโครงเรื่องเบื้องต้น ความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครต่างๆแล้ว ผมสามารถโฟกัสในส่วนของการแสดงได้มากขึ้น เมื่อดูละคร และผมรู้สึกได้อย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้น จากบทที่มีแต่คำพูดไปจนถึงการแสดงที่สมบูรณ์แบบบนเวที ความเป็นจริงอยู่เหนือขอบเขตของจินตนาการ การนำเสนอที่สมบูรณ์แบบของความฝัน เนื้อหาในนิตยสารนั้นสมบูรณ์มาก ซึ่งทำให้ประสบการณ์การรับชมละครสมบูรณ์ยิ่งขึ้น และเข้าใจในเรื่องนี้ที่ลึกซึ้ง และกว้างขึ้นอย่างแน่นอน วันนี้ผมได้เห็นรีโพลแบบยาวหรือสั้น ในเวยป๋อมามากแล้ว เพราะเป็นละครที่ทำมาอย่างเป็นกลาง จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องทำซ้ำในส่วนที่กล่าวถึง จุดประสงค์ในการเขียนรีโพลหลักๆก็คือ เพื่อคงไว้ซึ่งการดูละครของตัวเอง รวมถึงประสบการณ์ต่างๆ สิ่งที่เรียกว่าสปอยเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และจะมีมุมมองที่เป็นส่วนตัวค่อนข้างมาก ผมนั่งอยู่บนรถไฟความเร็วสูง จากอู่ฮั่น หลังจากสองวันของการดูความฝันราวกับความฝัน วันนี้ผ่านไปแล้ว ขอบคุณเสี่ยวจ้านที่พาผมไปสู่ความฝัน และอนาคตที่ยอดเยี่ยม ที่ผมไม่เคยจินตนาการ ก่อนที่ความฝันจะเริ่มต้นขึ้นที่อู่ฮั่น ผมก็ไม่คิดว่าจะได้พบกับทะเลดอกไม้สีแดงเช่นเดียวกัน หลังจากโพสต์เวยปอนั้น ผมก็ดูแลพื้นที่แสดงความคิดเห็นก่อนจะเข้าไปในสถานที่ แต่การแบ่งปันความรักในครั้งนี้ เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกต้องทำในขณะนั้น ผมเหมือนได้เห็นทะเลแสงสีแดง ที่เปลี่ยนจากจุดแสงดาวเป็นทะเลแดงที่งาน Starlight Award เห็นดอกไม้สีแดงรวมตัวกันในทะเล และข้อความรักบนการ์ดดอกไม้ ทำให้ผมไม่มีใครเทียบได้ และรู้สึกโชคดีที่สามารถเข้าร่วมในการนัดหมายในครั้งนี้ หลังจากนั้นผมก็ถ่ายภาพพาโนรามาของฉากดอกไม้ ที่ละลานตาเต็มไปหมด ก่อนเข้าสู่โรงละครต่อไป เริ่มจากช่วงเวลาที่ผมได้เข้าไปในโรงละคร เหมือนกับโรงหนังอื่นๆที่ผมเคยไปมาแล้ว เวทีเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา ในวันที่มีการแสดง ทุกคนมาที่นี่แต่งกายด้วยชุดสำหรับออกเดท ที่เราคอยมานาน คุณสมบัติพิเศษของ Dream Like a Dream สามารถรับรู้ได้ในทันทีที่คุณเดินเข้าไปในโรงละคร คุณสามารถก้าวลงไปที่ประตู ต่อจากนั้นก็เดินตรงไปที่เวทีแล้วเข้าไปในสระบัวที่ล้อมรอบด้วยเวทีทุกด้าน ในตัวมันเองทำให้ผู้คนรู้สึกถึงพิธีกรรมที่ลึกลับ มองไปรอบๆมีที่นั่งสีแดงรอทุกคนอยู่ เซอร์ไพรส์แรกแน่นอนคือการออกอากาศก่อนการแสดง แม้ว่าผมจะเคยได้ยินเวอร์ชั่นที่จูเทียนเมโทรโพลีเดลี่อัดไว้เมื่อวันก่อน แต่ผมก็ได้นั่งอยู่ในโรงละครจริงๆ แล้วจู่ๆก็ได้ยินเสียงที่คุ้นเคยแต่ไม่คุ้นเคย หัวใจของผมเต้นรัว ผู้ชมทั้งหมดขึ้นมาเร็วมากในทันที หลังจากอุทานเล็กน้อย โรงละครก็เงียบสงบลงในทันที ราวกับว่าอยู่กลางทะเลสาบที่พัดพา ในสายลมยามเย็นของฤดูร้อน ไฟดับไปครู่หนึ่ง ไฟสปอตไลท์ทั้งห้าดวงก็เปิดขึ้น พร้อมกับเสียงเพลง และนักแสดงทุกคนก็เดินขึ้นเวทีอย่างเงียบๆ จากด้านหลังม่านที่มุมทั้งสี่ของเวที และเริ่มเดินไปรอบๆเวทีอย่างช้าๆ เหมือนเดินละเมอ มันไม่ง่ายเลยที่จะหาเสี่ยวจ้านเจอในแวบแรก ผู้ชมที่มีสายตาแหลมคมอดไม่ได้ที่จะชี้ไปที่คนที่อยู่ข้างๆเขา มีคนกระซิบว่า ฉันจำไม่ได้ แต่ผมสามารถบอกได้อย่างรวดเร็วว่านี่คือคนไข้หมายเลขห้า ซึ่งเขาดูแตกต่างจากทุกครั้งที่ผมได้เห็นเสี่ยวจ้านบนเวที และในฉากที่บันทึกรายการอยู่ในเรื่องนี้ว่า ชีวิตของเขากำลังจะเริ่มต้นขึ้นของคนไข้หมายเลขห้า เขาสวมแจ็คเก็ตสีน้ำเงินเข้ม และกระเป๋าหนังหันหลังแบบเฉียงๆ เมื่อเขาเดินเข้ามาใกล้ และผ่านสถานที่ที่ใกล้ที่สุดมาทางผม จู่ๆผมก็รู้สึกว่า คนนี้น่าจะเป็นผู้ชายที่ผมอาจจะเดินผ่านตามท้องถนนในไทเป แสงไฟสลัวมาก และเงาก็ตกลงมาบนร่างกาย และใบหน้าของเขาโดยไม่แสดงอารมณ์ใดๆ เพียงแค่เดินไปรอบๆเวที ด้วยจังหวะของเพลงที่เพิ่มขึ้น ทุกคนก็เร่งความเร็วขึ้นบนเวทีที่สอง และลำดับเดิมของการเดินอย่างเงียบๆ รอบสนามก็แยกย้ายกัน ในความกระสับกระส่ายและกดดัน เขาเหยียบขายาวแล้ววิ่ง แซงหน้านักแสดงทีละคน เวทีที่เงียบแต่เดิมทำให้เสียงฝีเท้ารุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เกิดอะไรขึ้นกับเขา บรรยากาศที่ไม่สบายใจก็แทรกซึมไปทั่วพื้นที่ในทันที หลังจากรอบแรก เสียงดนตรีก็สงบลง ทีมงานก็ช้าลงอีกครั้ง และฟื้นตัวขึ้นอย่างลึกลับ นักแสดงกู่เซียงหลานแก่ๆยืนอยู่ตรงกลางเวที และกดกริ่ง แล้วนักแสดงก็ยืนรอบเวที ผู้ป่วยหมายเลขห้ายังคงวางกระเป๋าของเขา ลงกับพื้น และสิ่งที่มองเห็นเขาผ่านกล้องส่องทางไกลก็คือ ใบหน้าที่ไร้อารมณ์ดั้งเดิมของเขา ถูกเปลี่ยนเป็นอารมณ์อื่น เรื่องแรกเมื่ออารัมภบทเริ่มต้นขึ้น นักแสดงทุกคนถูกถ่ายทอดเรื่องราว ที่พวกเขาไม่ใช่นักแสดงในละคร แต่เป็นผู้บรรยาย นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินบทของนักแสดงละครเสี่ยวจ้าน ถ้าผมต้องบรรยายความรู้สึกของตัวเอง คงจะเป็นตอนนั้นผมช็อกมาก ผมไม่สามารถบรรยายเสียงอย่างมืออาชีพได้ ผมพูดได้เพียงว่ามันเหมือนเดิม เสียงของเสี่ยวจ้านที่ผมได้ยินเกือบจะแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง การออกเสียงนั้นลึกและหนักกว่าอย่างเห็นได้ชัด และเขายกน้ำหนักเสียงขึ้นเบาๆ คุณสามารถรู้สึกถึงอารมณ์และจังหวะที่แตกต่างกัน ในสองสามประโยคแรกของเขา ตอนอ่านบทครั้งแรกผมไม่มีความคิดที่ชัดเจนเกี่ยวกับรูปแบบการเล่าเรื่อง พอนั่งในสระบัวได้ฟังเรื่องราวที่ถ่ายทอด กับนักแสดงหลังจากเล่าเรื่องแล้ว เก้าอี้ถูกหมุนไปรอบๆในวงกลม ผ่านความรู้สึกของคนประเภทนี้ในละคร มันเป็นก้าวแรกสู่ความฝันแล้ว เมื่อไฟหรี่ลงและเปิดขึ้นอีกครั้ง ดอกเตอร์เสี่ยวเหมย ซึ่งไปทำงานที่โรงพยาบาลไทเปในวันแรก เปิดบทแรกของเรื่องนี้ เขาเพิ่งเข้ามาดูแลเตียงในโรงพยาบาลทั้งห้าเตียง และคนไข้สี่คนเสียชีวิตในคราวเดียวกัน โครงเรื่องที่ไม่ได้เตรียมตัวไว้ เริ่มเต็มไปด้วยดราม่า และการนัดหมายที่น่าอึดอัดใจในทันทีหลังเลิกงาน ผู้คนรู้สึกว่าความไม่เที่ยงของชีวิต เป็นสภาวะปกติอย่างแท้จริงของชีวิต ต่อมาดอกเตอร์เสี่ยวเหมย และลูกพี่ลูกน้องของเขา ได้แนะนำการบำบัดด้วยการแลกเปลี่ยนตัวเอง ภายใต้โครงสร้างพิเศษของเวทีสี่ด้าน ดอกเตอร์เสี่ยวเหมยในตอนแรก และดอกเตอร์เสี่ยวเหมยในตอนที่สอง อยู่ในตำแหน่งที่แตกต่างกัน ทำให้เวลาและพื้นที่ที่ใส่ เพื่อเลื่อนโครงเรื่อง และเขายังได้พบกับผู้ป่วยหมายเลขห้า อย่าเรียกฉันว่าสามี เรียกฉันว่าคนไข้หมายเลขห้า ยังไงก็ตาม ท้ายที่สุดของคนนั้นก็คือ หมายเลขเตียงในโรงพยาบาลทั้งหมด ในเวลานี้ผู้ป่วยหมายเลขห้า ซึ่งป่วยมาหลายปีแล้ว ได้มาถึงจุดจบของชีวิตในเรื่องนี้ เขาปิดตัวเองในความเหงาทางจิตใจ และความเจ็บปวดทางร่างกาย อย่างไรก็ตาม ความใจดีในธรรมชาติ ทำให้ชายคนนี้เปลี่ยนทัศนคติ และเต็มใจที่จะเล่าเรื่องของเขา เมื่อดอกเตอร์เสี่ยวเหมยแสดงความปรารถนาอย่างจริงใจ ที่จะช่วยเหลือเขา มีการนำเชิงเทียนออกมา จุดเทียนเล่มใหญ่ แล้วเรื่องราวที่ซ้อนอยู่ในเรื่องราวก็เริ่มต้นขึ้น ก่อนจะเล่าชีวิตของตัวเอง คนไข้หมายเลข ห้า เอ ได้เล่าเรื่องคนเลี้ยงแกะก่อน ในเรื่องนี้มีคนเลี้ยงแกะ และภรรยาคนเลี้ยงแกะ ลูกของเขาอีกคนรวมถึงโรคร้ายที่อธิบายไม่ถูก และความฝันในความฝัน นอกจากนี้ในกระบวนการเล่าเรื่อง คนไข้หมายเลข ห้า บี ก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับภรรยาของเขา เดินข้ามสระบัวช้าๆ หนึ่งรอบอีกวงหนึ่ง และนี่ก็ยังเป็นพิธีอีกด้วย ตัวละครแต่ละตัวจะปรากฏตัวล่วงหน้า และไปรอบๆฉาก แสดงถึงหลายสัปดาห์ก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องราวอย่างเป็นทางการ ควรเป็นรูปแบบการแสดงความฝันในความฝันบนเวทีด้วย เมื่อมองไปที่คนไข้หมายเลข ห้า บี ในสระบัว เขาเดินผ่านห้ารอบนี้แทบจะไร้ความรู้สึก และผมสังเกตเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ว่านี่ไม่ใช่รอบที่ผมคุ้นเคย มองขึ้นไปที่มุมนั้นก็ยิ่งมีขาเรียวยาวที่น่าทึ่งมากขึ้น อัตราส่วนหัวต่อลำตัวเหมือนนางแบบมาก ใบหน้าที่เรียวยาวสามมิติ หล่อและหล่อมาก ทั้งหมดนี้เป็นลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของเขา แต่ตาไม่ใช่ บรรยากาศก็ไม่ใช่ ออร่าโดยรวมทั้งตัวก็ไม่ใช่เขา แต่เป็นคนไข้หมายเลขห้า และเขากำลังจะเริ่มต้นชีวิตราวกับความฝัน เมื่อเรื่องราวของคนเลี้ยงแกะในปากของคนไข้หมายเลขห้าจบลง เรื่องราวของผู้ป่วยหมายเลขห้าก็ถูกเปิดออกอย่างเป็นทางการ และคนไข้หมายเลขห้าก็เปลี่ยนทัศนคติและสถานะของเขาในทันที เขามองดูนาฬิกาแล้วเดินเร็วๆ ข้ามฉากเพื่อเตรียมดูหนัง บรรยากาศทั้งหมดของเวทีก็ผ่อนคลายลงทันที จากการเผชิญหน้ากันครั้งแรก ระหว่างคนไข้หมายเลขห้าและภรรยาของเขา ชายหญิงที่กำลังงอนกันสองคน เข้าแถวเพื่อซื้อตั๋วหนัง พอพวกเขาทะเลาะกันทางโทรศัพท์ ผู้หญิงก็ได้มอบตั๋วหนังและข้าวโพดคั่วครึ่งหนึ่งให้ชายหนุ่มรูปงามที่อยู่ข้างหลังเธอ เมื่อพวกเขาดูหนังเสร็จก็มาถึงร้านขายอาหารญี่ปุ่น กล่าวกันว่าเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น แต่จริงๆแล้วมีเก้าอี้สูงเพียงสองตัวเท่านั้น บนเวที การแสดงโดยปราศจากวัตถุทางกายภาพทั้งหมด ทำให้ผมได้ความรู้ที่โค่นล้มอีกครั้ง บทพูดในฉากนี้เยอะมาก และความเร็วในการพูดก็เร็วมากเช่นกัน ทั้งรินน้ำชา สไลด์ซูชิ จิ้มซอสวาซาบิ กินซูชิ สำลักวาซาบิ ชุดของการกระทำนี้เป็นไปอย่างธรรมชาติ และไหลลื่นมาก ความเชื่ออันแรงกล้าที่เกิดจากธรรมชาติดังกล่าว แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง โดยไม่ต้องพูดอะไรมากไปกว่านั้น ทองแท้ก็ออกมาจากตัวมันเอง ความรู้สึกที่มีต่อการแสดงเหล่านี้ก็ถูกรวบรวมไว้อย่างแน่นอน ณ โรงละครแห่งนี้ ในส่วนนี้จะทำให้ทุกคนได้เห็นเสน่ห์ของคนไข้หมายเลขห้า รายละเอียดของสุภาพบุรุษที่มีน้ำใจ การพูดคุยในเรื่องตลกและร้อนแรง และอาชีพสถาปนิกก็มีแนวโน้มที่ดีเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาแสดงเขาหล่อมาก มันเป็นทางเลือกที่ไร้ที่ติสำหรับความรักและการแต่งงาน ต้องขอบอกว่าคนไข้หมายเลขห้าเป็นคนคุยเก่งมาก และคุยเก่งมากจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการแนะนำปลาซาซิมิต่างๆให้กับแฟนสาว หรือคุยเรื่องงานและครอบครัว เขาก็แนะนำหัวข้อได้อย่างเป็นธรรมชาติมาก เขาเรียนรู้วิธีการพูด แล้วแกล้งทำเป็นเสียงคุณปู่ที่สดใส ร้องเพลงกล่อม ทำให้ทั้งสองใกล้ชิดกันมากขึ้น สิ่งที่น่าประทับใจมากเป็นพิเศษก็คือ คนทั้งสองคนกินวาซาบิกันเป็นจำนวนมาก และกินคำใหญ่มาก ภาพเล็งไปที่เขา จะเห็นได้ชัดว่าเขาพยายามอย่างหนักที่จะอดทนจนน้ำตาซึม เส้นเลือดสีเขียวสองเส้นในแต่ละข้าง เส้นที่คอ มัดของเขากำแน่น และกระทั่ง กระทั่งการกระทืบเท้า การกระทืบเท้าของเขา ทุกรายละเอียดรวมกันกลายเป็นปฏิกิริยาทางสรีรวิทยาที่แท้จริงที่สุด มาพร้อมกับดับเบียร์สักแก้ว ยิ้มให้กันและกันอีกครั้ง แล้วเรื่องรักๆใคร่ๆก็เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ และมีอีกฉากที่จะต้องแชร์ หลังจากความฝันของภรรยาของคนไข้หมายเลขห้าจบลง คนไข้หมายเลขห้าซึ่งนั่งอยู่บนโซฟาที่บ้านในความมืด ก็เงยขึ้น ยิ้มมองภรรยาของเขาทันที มีไฟเปิดอยู่ รอยยิ้มนั้นช่างล้ำค่าและงดงามเหลือเกิน แล้วใครกันเล่าที่จะไม่รักเขา การเผชิญหน้าของทั้งสองคือจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคนไข้หมายเลขห้าและภรรยาของเขา หลังจากความฝันของภรรยาเต็มไปด้วยเรื่องราว ชีวิตของทั้งสองคนก็กดปุ่มกรอไปข้างหน้า มันเร็วมากๆ เมื่อหนึ่งนาทีที่แล้ว ทั้งสองนั่งอยู่ที่บ้าน แลบลิ้น ทำหน้าบึ้ง ทำหน้าหยอกล้อสนุกสนาน ของพ่อหนุ่มสุดหล่ออีกด้วย พวกเขาน่ารักจนอดใจไม่ไหว ในกลุ่มผู้ชมรู้สึกมีความสุขเล็กน้อย หนึ่งนาทีต่อมา พวกเขาพบว่าเด็กป่วยหนัก ทั้งคู่กอดเด็กและไปหาหมอด้วยกัน การเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ในช่วงนี้ เรียกว่าความเร็วแสง ได้เผชิญกับคำตอบของแพทย์ ภรรยาของเขาก็เกิดอาการเครียด ในฐานะพ่อและสามี ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยการอ้อนวอนและจริงจัง ลำแสงและแสงสว่างส่องกระทบไปที่เขา และใครๆก็เห็นได้ชัดเจนว่า พ่อหนุ่มคนนี้สิ้นหวังเพียงใด เมื่อเขาต้องสูญเสียลูกไป หลังจากนั้นไม่นานโรคประหลาดที่อธิบายไม่ได้ ก็มาหาเขา แสงสลัวๆและแสงสว่างจะค่อยๆสว่างขึ้น แต่เวทียังมืดอยู่ และเขาก็เดินมาตรงหน้าผมอีกครั้ง เต็มไปด้วยท่าทางของผู้ป่วย แรกๆเป็นหวัด เป็นไข้ เดินลำบาก คัดจมูกและไอไม่ได้ ไม่มีร่องรอยของความสุขเลย มีแต่ความเศร้าโศก เขานั่งที่บ้านอีกครั้ง หลังจากที่เขายืนไม่ได้อีกต่อไป โทรศัพท์ดังขึ้นกลางดึก เขารับโทรศัพท์ด้วยท่าทางที่ซับซ้อน และเสียงหายใจของเขาก็แผ่วเบา อยู่ฝั่งตรงข้าม และเขาก็หงุดหงิดกับความเงียบ ค่าโทรศัพท์มีค่าสำหรับคุณ ฉันจะเล่นกับคุณจนถึงวันนี้ ชายหนุ่มลึกลับคนนี้พูดคำหยาบคายที่ไม่โหดร้ายเลย ด้วยน้ำเสียงที่เขารู้สึกว่าดุร้ายที่สุด แต่มันทำให้ผู้คนรู้สึกสมเพช หลังจากนั้นภรรยาของเขาก็กลับมา และโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง เขาเดาไว้แล้วว่าอีกด้านหนึ่งของโทรศัพท์เป็นคู่รักลึกลับของภรรยาของเขา โดยใช้คำพูดและการกระทำกดไปทีละขั้น การเยาะเย้ยด้วยน้ำเสียงของเขา การแสร้งทำเป็นสงบนิ่งในท่าทางของเขา และมือที่จับโทรศัพท์ของเขาเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ จนเขาช่วยไม่ได้ เขาตัวสั่นและพูดว่า เอาเลย การระเบิดของเสียงนี้น่าจะทำให้ผู้ชมในโรงละครรู้สึกสั่นสะท้าน อย่างน้อยผมก็รู้สึกกลัว ความโกรธที่ถูกหักหลัง สามารถแสดงออกมาได้ชัดเจน ด้วยคำพูดเพียงคำเดียวนี้ จากนั้นเมื่อภรรยาพูดเสียงเรียบ และแสดงท่าทางอ่อนโยน ท่าทางของคนไข้หมายเลขห้า ก็ดูเหมือนว่าจะหยุดนิ่งชั่วครู่ และนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง และใช้สายตาที่เปลี่ยนไปบอกอารมณ์ทั้งหมดของเธอเท่านั้น ครั้งแรกก็รู้สึกเซอร์ไพรส์ ต่อมาก็เศร้า และเศร้าใจมาก ในฉากต่อไปเขากับภรรยาได้เข้าไปต่อแถวอีกครั้ง เพื่อเตรียมดูหนัง เขามองดูนาฬิกาที่เดิม แล้วจับมือกันเข้าไปในฉากที่ดูเหมือนเดิม ภรรยาของเขารับโทรศัพท์ แล้วก็วางสาย แล้วก็เดินจากไป ในตอนแรกเขาได้ขอโทษคนรอบข้างของเขาโดยไม่รู้ตัว แล้วนึกขึ้นได้ว่าเธอจากไปและหายตัวไป นอกจากนี้ยังมีช็อตมากมายใน vlog และบันทึกหลังเวทีในการตามหาภรรยา ซึ่งถือเป็นไฮไลท์ที่น่าตกใจอย่างมากของฉากนี้ เขาได้คว้าคนที่ผ่านไปผ่านมา ซึ่งกำลังเดินไปรอบๆ และถามพวกเขาด้วยการพูดที่เร็วมาก และน้ำเสียงของเขาแตกต่างอย่างมากจากความสงบ สู่อารมณ์ที่ค่อยๆกระวนกระวาย และทรุดตัวลง คุณเห็นภรรยาผมไหม ลูกของเราตายแล้ว ผมไม่สบาย ผมต้องการเธอมาก ผู้ชายที่สารภาพรักกับคนแปลกหน้าได้ขนาดนี้ ทำให้คนฟังรู้สึกหดหู่และเศร้ามาก ผมหาภรรยาของผมไม่เจอ ด้วยน้ำเสียงของเขาที่ตะโกนออกมานี้ ทำให้น้ำตาของผมก็ไหลออกมาเช่นเดียวกัน และในที่เกิดเหตุได้มีการปะทะกันอย่างดุเดือดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สถานีตำรวจ ดูเหมือนว่าเขาจะถูกจับเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากที่เขายอมรับว่าภรรยาและลูกจากไป และทำให้เขาสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง พลังนี้ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นตามอาการป่วยของเขา และไม่มีความรู้สึกใดๆอีกแล้ว เพียงเพราะเขาเคยแสดงอารมณ์ที่น่ารัก และมีเสน่ห์มาก่อน มันก็ยิ่งดูน่าวิตกและสิ้นหวังมากขึ้นในเรื่องราวต่อมาของเขา ความทรงจำหวานๆอยู่ที่เดิม หลังจากนั้นคนไข้หมายเลขห้าก็ถอดเนคไทและกอดตัวเองที่เย็นชาไปทั้งตัว มองดูเหมือนคนอกหักและสิ้นหวังจริงๆ เขามีไข้ อาเจียน แม้กระทั่งเป็นลม ไอเสียงดัง ร่างกายที่อ่อนแอ เมื่อเขาถอดแว่นออก ก็มองเห็นได้ชัดเจนว่า ดวงตาของเขามัว มัวจากภายในสู่ภายนอกอย่างทั่วถึง ชายผู้ทุกข์ทรมานจากการเจ็บป่วย จากนั้นเขาก็ไปพบแพทย์ห้าคนติดต่อกัน และไม่มีใครสามารถตรวจพบสาเหตุของโรคแปลกๆ ของเขาที่ไม่สามารถอธิบายได้ หลังจากผ่านแพทย์แต่ละคนจนจบแล้ว หน้าผากของเขาก็เต็มไปด้วยเหงื่อ และเมื่อการสนทนาดำเนินไป เหงื่อของเขาก็ไหลออกมาทั่วแก้มของเขา ทุกฉากในฉากนั้นเป็นของจริง และความฝันของผู้ชมก็เป็นจริงอีกด้วย เมื่อเขาวิตกกังวล และได้บอกความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับเขา หมอผมไม่สามารถไปทำงานที่บริษัทได้อีกแล้ว หมอคนสุดท้ายก็บอกความจริงกับเขา ไข้ที่ไม่สามารถทราบสาเหตุนี้จะฆ่าชีวิตเขาไปอย่างรวดเร็ว เมื่อได้ยินคำตอบนี้ สีหน้าของเขาไม่ได้เปลี่ยนไปมากนัก มีเพียงมือของเขาที่ถูเข่าซ้ำๆ เพื่อแสดงอารมณ์บางอย่าง ในชีวิตที่จำกัดของเขา คนไข้หมายเลขห้า เลือกที่จะเดินทางและสัมผัสโลกให้มากที่สุด ส่วนบนของเวทีจบลงด้วยฉาก เมื่อเขาหันศีรษะก่อนจะลงจากเครื่องบิน แสงไฟสลัวๆและเสียงดังกึกก้องของเครื่องบินที่ผ่านเหนือศีรษะจากที่ไกลและใกล้ ต้องบอกว่าการออกแบบของโรมมิ่งนั้นงดงามมาก ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเวที หรือการออกแบบเวที เสียงและแสงต่างๆ ผู้ชมจะได้ดื่มด่ำกับความฝันรอบด้าน และความรู้สึกของพิธีกรรมที่แข็งแกร่งมากขึ้น เมื่อไฟสว่างขึ้น การแจ้งเตือนช่วงพักของเซียวจ้านก็กลับมาอีกครั้ง พร้อมกับเสียงปรบมือดังสนั่นจากผู้ชม สองชั่วโมงที่เหมือนฝันไม่มีใครสามารถขยับตัวได้ คนที่ผมไม่รู้จักในสระบัว อดไม่ได้ที่จะพูดกับคนรอบข้างอย่างตื่นเต้น ว่าการแสดงนี้ดีเกินไปแล้ว ได้เห็นเขาใกล้ชิด เขาหล่อและเท่มาก นับว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ชมละครจีนที่ล้ำสมัยเช่นนี้ ในโรงละคร ซึ่งถือได้ว่าเป็นความเพลิดเพลินทางจิตวิญญาณ อย่างแท้จริง วางทุกสิ่งในความเป็นจริงเพื่อเข้าสู่ความฝัน และมีความฝันในความฝัน และเมื่อคุณรู้ว่าละครนั้นยอดเยี่ยม เรื่องราวและภาษาของเวทีนั้นยิ่งใหญ่เพียงใด คุณจะเข้าใจได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ว่าเสี่ยวจ้านที่ปรากฏตัวบนเวทีอย่างเป็นทางการ เป็นครั้งแรก และครั้งแรกเขาทำได้ดีเพียงใด ดีและดีมาก มีรายละเอียดที่น่าชื่นชมมากเกินไป ยิ่งทำให้รู้สึกค้างอยู่ในลำคอ ยิ่งอดไม่ได้ และเขาทำได้อย่างไร จริงๆแล้วต้องบอกว่า เหลือเชื่อและเป็นไปไม่ได้อย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นผู้ชมมืออาชีพ หรือผู้ชมที่เข้ามาในโรงละครเป็นครั้งแรก เสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของนักแสดงละครเสี่ยวจ้าน ก็สามารถสัมผัสได้อย่างเต็มเปี่ยม และทรงพลังที่สุด เขาเปลี่ยนตัวเองเป็นคนไข้หมายเลขห้าอย่างสมบูรณ์แบบ คุณอดไม่ได้ที่จะเห็นอกเห็นใจเขา คุณอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเสียใจกับการมีชีวิตที่ขึ้นขึ้นลงลงของเขา และชะตากรรมของเขาที่ไม่อาจคาดเดาได้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของละครเวทีเรื่อง Dream Like a Dream ในช่วงครึ่งแรกนะคะ โปรดติดตามในช่วงครึ่งหลังในคลิปถัดไปค่ะ และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ